อ้าว สวัสดี ปอในอนาคต วันนี้เป็นวันที่18 มกราคมปี 65 ประมาณเกือบบ่าย 3แล้วนะ นายกำลังเรียนอยู่ชั้นปี 2รู้ไหมว่าช่วงเนี้ยนายเป็นคนที่กลัวกล้องมาก เวลาจะถ่ายนายก็ขึ้นมาหลบชั้น 3แล้วก็ทำการถ่ายนู่นถ่ายนี่ถ่ายนั่นเล่น นายชอบถ่ายรูปตอนที่ไม่มีคน ทั้งที่อยากถ่ายรูป แต่ก็ยังไม่กล้า อนาคตไม่รู้ว่าจะทำอะไรอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้ นายกำลังเล่นพวกคริปโตอยู่ แล้วรู้ไหม นายขาดทุนยับเลย ก็ไม่เชิงยับหรอก แต่ว่าขาดทุนไปเยอะนะ ถ้าเทียบจากการลงไป 120 บาท แล้วเหลือ 90 กว่าบาทเนี่ย นี่เป็น ที่ที่นายเรียน ก็อยากรู้เหมือนกันว่าอนาคตเนี่ย อ๋อแกจะทำอะไรต่อ ในอนาคตหลังจากที่เรียนจบเนี่ย แกลองย้อนมาคลิปนี้ดูนะ แล้วดูว่าสภาพของแกตอนเนี้ยมันเป็นยังไง นี่อยู่ในห้องเรียน โทรศัพท์ที่นายใช้ตอนนี้คือ Huawei Y9 2019 ก็ไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันในอนาคตนะ